ตลาด TFEX และ Cryptocurrency แตกต่างกันยังไงบ้าง เขาฮิตเล่นตัวอะไรกัน และทำอะไรได้ยังไง สำหรับใครที่มีคำถามเหล่านี้สามารถมาหาคำตอบได้กับผมนนท์ชานนท์ กังวานเวชกุลนะฮะกับรายการ BitBoy by YLG รายการที่นำความรู้ทางด้านการลงทุนมาย่อยให้เป็นเรื่องง่ายๆ เราจะไปเริ่มกันที่ตลาด TFEX กันก่อนนะฮะ TFEX หรือว่า Thailand Future Exchange ตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้า สินค้าของเขาเนี่ยไม่ได้มีมูลค่าในตัวมันเองเป็นเพียงแต่สัญญานะฮะ แต่มูลค่าของมันจะอ้างอิงตามสินทรัพย์อ้างอิงนั้นๆ เช่นตัวที่เขาฮิตเล่นกันเลยก็คือ SET50 Future มูลค่าของมันก็จะอ้างอิงตามดัชนี SET50 รวมไปถึงพวก Gold Future ต่างๆ มูลค่าก็จะอ้างอิงตามทองคำและพวก Single Stock Future มูลค่าก็จะอ้างอิงตามตัวหุ้นนั้นๆเลยนะฮะ โดยข้อดีของตลาด TFEX มันสามารถทำกำไรได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลง โดยตลาดขาขึ้นเนี่ยมันก็ทำกำไรได้ตามการซื้อขายหุ้นทั่วไปหลักการคล้ายๆกันเลยนะฮะ แต่ในฝั่งขาลงเนี่ยเราก็ทำกำไรได้ด้วยเช่นกัน โดยการเปิด position short หรือว่าการเปิดสถานะขาย แล้วไปซื้อคืนในระดับราคาที่ต่ำกว่านั่นเอง รวมไปถึงการมีสิ่งที่เรียกว่า leverage หรือว่าอัตราเร่งในการทำกำไร โดยยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะฮะก็เช่น SET50 Future 1 จุดจะเท่ากับ 200 บาท ถ้า 1 มูลค่าสัญญาเนี่ยมันอยู่ที่ 200,000 บาท เราสามารถวางเงินมัดจำหรือที่เขาเรียกว่าระบบการวางเงิน margin ไว้เพียงจำนวนหนึ่ง และสามารถนำไปเล่นได้ในวงเงินที่มากกว่าเดิมนั่นเองนะฮะ และในส่วนของตลาด Cryptocurrency นั้นคือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวมันเอง และถ้าในฝั่งของตลาด TFEX มีตัวที่เขาฮิตเล่นกันก็คือ SET50 Future ใช่ไหมฮะ และในส่วนของคริปโตก็มีตัวที่เขาฮิตเล่นกันมากๆเลยก็คือ Bitcoin แต่จริงๆแล้วเนี่ยตลาด Cryptocurrency ก็มีสิ่งที่เรียกว่า Futures เหมือนกันนะฮะ ซึ่งหลักการมันก็จะคล้ายๆกับทาง TFEX เลย มีทั้งเปิด Position Long Position Short แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า Leverage หรือว่าอัตราเร่งในการทำกำไรเหมือนกัน ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ก็เช่น เรานำเงิน 1,000 บาท ไปวางเป็นเงินมัดจำและมี leverage อยู่ที่ 10 เท่า นั่นก็หมายความว่าเราวาง margin ไว้ที่ 1,000 บาท แต่เราสามารถเล่นได้ในวงเงินที่สูงขึ้นอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเอง สุดท้ายนะครับ สินค้าในตลาด TFEX นั้นไม่ได้มีมูลค่าในตัวมันเอง แต่มูลค่าของเขาก็จะอ้างอิงตามสินทรัพย์อ้างอิงนั้นๆ และในส่วนของ Cryptocurrency ก็คือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าของมันอยู่นะฮะ แล้วก็มีตลาด Futures หรือว่าตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าเช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ใครที่ชอบคลิปสนุกๆและมีสาระแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ส่วนในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องของอะไร หรือว่าเพื่อนๆอยากรับชมในเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของ BitBoy by YLG นะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ